สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆใน Google Search นั่นเองโอเคเข้าไปที่ Google Search ครับ แล้วพิมพ์คำว่า ฮานุคา H A N U K K A H หลังจากนั้นกดค้นหาครับ สำหรับฮานุคานะครับก็คือเทศกาลของชาวยิวนั่นเองนะครับผมโอเคให้คุณผู้ชมมาแตะตรงนี้นะครับนี่ตรงสีเหลืองเล็กๆนะครับผมเป็นลักษณะเป็นเหมือนแท่นวางเทียนนะครับตรงนี้แตะเข้าไป นี่ครับมันจะเป็นแท่นวางเทียนปรากฏลงมานั่นเองนะครับ สังเกต เทียนเล่มกลางนะครับผมจะมีแสงไฟนะครับผมเราจะทำการต่อเทียนทั้งหมดนะครับให้มันติดนะครับแตะไปที่เทียนอันกลางเลยนะครับที่มันติดไฟอยู่ครับ ปึ๊บครับแล้วลากมานะครับมาจุดไอ้ส่วนที่เหลือนะครับ ให้ครบทั้ง8เล่ม เทียนก็เล็กเป็นเล่มหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะครับเรียกผิดขออภัยนะครับผมนี่ครับต่อให้ครบเลย ปึ๊บปึ๊บต่อเสร็จแล้วก็ปล่อย นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะมีเสียงด้วยนะครับแต่ผมปิดเสียงไว้นะครับผมกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเอง นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับผมในส่วนของฮานุคานั่นเองนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORn ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ